สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับ KKun Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับสารคดีในเกมของ minecraft เนื้อเรื่องว่าแกะผู้โง่เขลานั่นเองนะครับผมเราจะมาทำเกี่ยวกับศึกษาพฤติกรรมของแกะในตอนเช้ากลางวันและเย็นนะครับผมว่าแกะเนี่ยเป็นยังไงและมายังไงกันบ้าง เดี๋ยวลองไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม แกะนะครับก็จะมีประเภทของมันนะครับผมประเภทของแกะจะแบ่งเป็น2ประเภท คือกะโหลกแบบมีเขางอกขึ้นมานะครับผมกับ กะโหลกเล็กที่ไม่มีเขางอกเลย ส่วนกะโหลกที่แบบมีเขางอกเนี่ยจะเป็นแกะจำพวกแกะภูเขานะครับและแกะที่มีลักษณะขนสั้นแต่ตัวใหญ่ๆเพื่อใช้ในการต่อสู้และป้องกันภัยตามธรรมชาติ ส่วนกะโหลกที่เล็กเนี่ยและไม่มีเขางอกเลยเป็นแกะตามบ้านนะผมใช้สำหรับการเลี้ยงเอาเนื้อเอานมและก็ขนไปใช้นะครับผมและก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมตามธรรมชาติและมีสายพันธุ์ใหม่ๆที่มนุษย์ได้ทำการผสมอีกมากมายเลยครับ
Wow!
คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับผมว่าแกะเนี่ยสายตาสั้นมากๆเลยและมองได้แค่ระยะสั้นๆนั่นเองสั้นออกแค่จะ1ฟุตเองครับและหูไม่ดีด้วยจะจำได้คือคนเลี้ยงนั่นเองนะครับผมกับสุนัขที่คุมนั่นเองแต่จะบอกว่าการเลี้ยงแกะเนี่ยเลี้ยงยากมากๆเลยเพราะว่าแกะเนี่ย ต้องอยู่กันเป็นฝูงๆและไหนจะต้องหลบพ้นจากนกและก็สัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารนะครับผมแล้วก็เสี่ยงต่อการตกเหวเยอะมากๆเลยครับผมนี่คือสิ่งหนึ่งที่การเลี้ยงแกะเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายเลย แกะที่มีสุขภาพที่ดีและพฤติกรรมที่ดีนะครับผมและการกินเคี้ยวเอื้อนที่เป็นปกติพวกมันจะเคี้ยวเอื้อนหลายชั่วโมงในแต่ละวันนะครับผมแกะที่มีสุขภาพดีและมีความอยากกินอาหารมันแทบจะหิวเป็นปกติถ้าแกะไม่มีความอยากอาหารเนี่ยสิ่งผิดปกติแน่นอนครับผมได้พบง่ายและแสดงของอาการป่วยของแกะและแกะใช้ระยะเวลาในการนอนเนี่ย 15% ในแต่ละวันนะครับผม คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับผมว่าโรคที่พบบ่อยในแกะนั้นคือโรคท้องอืดนะครับผมเป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารจำพวกหญ้าอ่อนหรือพืชนะครับใบอ่อนเนี่ยมากเกินไปจนกระเพาะเนี่ยพองลมขึ้นทำให้แกะเป็นโรคนี้บ่อยมากไม่ควรให้แกะกินหญ้าหรือพืชตระกูลถั่วเกินไปหลีกเลี่ยงให้แกะกินพืชเป็นพิษเช่นมันสำปะหลังหรือมะยราบยักษ์นะครับผม ต่อไปก็โรคปอดบวมนะครับผมโรคปอดบวมนะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำให้มีอาการจมูกแห้งขนลุกมีไข้ซึมนะครับผมแล้วก็เบื่ออาหารหายใจขัดแล้วก็มีน้ำมูกครับหรือไอหรือจามนั่นเองนะครับผม และวิเศษกว่านั้นนะครับผมว่าแกะเนี่ยมักจะจำใบหน้าของเพื่อนตัวเองได้นะครับผมกว่า50ใบหน้าที่จำไว้ใน memory ของแกะนะครับผมนี่ไม่รวมถึงเกี่ยวกับ ผู้เลี้ยงและก็สุนัขที่ติดตามนะครับผมคือแกะเนี่ยจำได้หมดทุกอย่างเลย <laughs> นี่พิเศษมากนะครับ
มองอะไรไอ้มนุษย์
และตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมเราจะมาดูปฏิกิริยาของแกะนะผมว่าแกะจะทำอะไรต่อไปนะครับผมตอนนี้ปฏิกิริยาของแกะก็ยังเดินแล้วก็ไปกินหญ้าปกตินะครับผมแทบจะทำอะไรน้อยมากๆเลยแทบจะน้อยน้อยๆนะผมแต่ผมก็ยังจะถ่ายต่อไปครับผมเพราะผมจะต้องสรุปว่าแกะในเกมนะครับผมของ Minecraft เนี่ยแทบจะเหมือนกับแกะจริงๆเลยนะครับผม และเมื่อเราฆ่าแกะนะครับผมเราจะได้สิ่งหนึ่งก็คือขนแกะแล้วก็เนื้อแกะนะครับผมในเกม Minecraft นั่นเอง หากคุณผู้ชมชอบผลงานนี้อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับหากชอบผลงานและอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมและพบกันใหม่ครับ